เวลา 8:56 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลยี่งอเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส ทรงเปิดอาคารภูมิพัฒน์โดยเป็นอาคารขนาด 2 ชั้นสำหรับให้การรักษาผู้ป่วยนอกและแผนกทันตกรรม นอกจากนี้มีพื้นที่อเนกประสงค์สำหรับจัดกิจกรรมต่างๆและห้องประชุมยืรีงาเป็นชื่อเดิมของอำเภอยี่งอซึ่งประชาชนสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้ โดยพระราชทานชื่ออาคารมีความหมายว่าอาคารที่เป็นสถานที่เรียนรู้การพัฒนาที่ทำกินและพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ.ประดิษฐานที่อาคารด้วย โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลอาทิลานสืบสานพระราชปณิธานแสดงออกถึงความผูกพันระหว่างประชาชนกับราชวงศ์จักรี โรงพยาบาลสีเขียวสู่รมณียสถานเป็นการพัฒนาพื้นที่ของโรงพยาบาลให้มีความสะอาดรื่นรม โดยใช้แนวคิดสิ่งแวดล้อมเป็นการบริบาลผู้ป่วยและญาติเพื่อให้เกิดความสุขทั้งด้านร่างกายและจิตใจจัดระบบบริการแก่ประชาชนให้เข้าถึงการรักษาได้อย่างสะดวกและรวดเร็วเอื้อต่อการสร้างสุขภาวะที่ดีแก่ประชาชนที่ไปรับการรักษา และโครงการกวาดล้างวัณโรคพบว่าปี 2565 มีผู้ป่วยวัณโรครายใหม่จำนวน 103,000 คนและเสียชีวิตกว่า 12,000 คนสำหรับปี 2566 จังหวัดนราธิวาสพบผู้ป่วยวัณโรครายใหม่และกลับมาเป็นซ้ำรวมจำนวน 660 คน อำเภอที่พบผู้ป่วยมากที่สุดคืออำเภอยี่งอ อำเภอเมืองนราธิวาส และอำเภอสุไหงโกลก ซึ่งโรงพยาบาลทำการค้นหาและตรวจรักษาวัณโรคแบบเชิงรุก ด้วยการนำรถถ่ายภาพรังสีทรวงอกเคลื่อนที่ไปทำการตรวจรักษาผู้ป่วยในพื้นที่ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย แปลผลและวินิจฉัยโรค และทำการรักษาได้อย่างรวดเร็ว สามารถตัดวงจรการแพร่เชื้อได้มากขึ้น ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงพยาบาลยี่งอเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2556 เป็นหนึ่งใน 11 โรงพยาบาลที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา ซึ่งอยู่ในความดูแลของมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล เป็นโรงพยาบาลขนาด 30 เตียง มีผู้ป่วยนอกไปใช้บริการรักษาโรคต่างๆ จำนวน 240 คนต่อวัน และผู้ป่วยในจำนวน 33 คนต่อวัน เวลา 13:07 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ประจำปีการศึกษา 2565 ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส ในการนี้ได้ถวายปริญญาบัตรแด่พระสงฆ์ผู้สำเร็จการศึกษาจำนวน1รูป และพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน2คน จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรี จากคณะแพทยศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะศิลปศาสตร์ และวิทยาลัยเทคนิคนราธิวาสรวมจำนวน 552 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติตนและการปฏิบัติงานความว่า บัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาในวันนี้ต่อไปก็จะได้ออกไปปฏิบัติงานอันสำคัญ ซึ่งต้องอาศัยความทุ่มเทเสียสละและความรับผิดชอบอย่างสูง ข้าพเจ้าจึงขอหยิบยกเรื่องที่เคยพูดไว้ครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีมาแล้ว มากล่าวแก่บัณฑิตในที่ประชุมแห่งนี้ว่า งานในวิชาชีพของบัณฑิตนั้นนับว่าเป็นภารกิจที่หนักและเหนื่อยยากไม่น้อย จนเมื่อปฏิบัติต่อเนื่อง นานไปอาจทำให้แต่ละคนบังเกิดความท้อถอยเบื่อหน่าย คลายความทุ่มเทเสียสละและความรับผิดชอบ ก่อให้เกิดผลเสียหายแก่ตนเองและแก่งานได้ทุกคนจึงจำเป็นต้องสร้างศรัทธา คือความเชื่อมั่นในประโยชน์ของงานให้เกิดมีขึ้นก่อน เพราะศรัทธาเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติ คือทำให้มีการปฏิบัติด้วยใจในทันที เมื่อมีใจขวนขวายในการงานแล้ว ความอุตสาหะภาคเพียร และความรักความพอใจในงานก็จะบังเกิดขึ้น เกื้อกูลให้แต่ละคนพร้อมที่จะอุทิศตน ปฏิบัติงานโดยเต็มกำลังความรู้ความสามารถ ไม่ว่าจะต้องเหนื่อยยาก หรือต้องเผชิญอุปสรรคปัญหามากเพียงใด จึงขอให้บัณฑิตทุกคนพยายามปลูกศรัทธาในงาน ด้วยการพิจารณาให้เห็นถ่องแท้ถึงคุณค่า และประโยชน์ของงานที่มีต่อตนเอง ต่อผู้อื่นและต่อชาติบ้านเมือง ถ้าทำได้ดังนี้ แต่ละคนก็จะมีกำลังกายกำลังใจที่จะปฏิบัติงาน ด้วยความทุ่มเทเสียสละและความรับผิดชอบอันมั่นคงไม่เสื่อมคลาย จนงานที่ทำดำเนินก้าวหน้า และสำเร็จผลที่ดีที่เป็นประโยชน์อย่างสมบูรณ์พร้อม